สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel จะบอกว่าแรงก็คือแรงนะครับ แรงมากแรงจริงๆสำหรับเรื่องของการซัดกันนะครับปะทะกันนะให้ไฟมันปะทุขึ้น ก็รู้สึกว่ามันแรงอ่ะ แพรวพราวแสงทองฟาดลุกสวยห่มสบายยีนพร้อมแคปชั่นลงอย่าเสียดายเวลาที่ผ่านมา ทำเวลาที่เหลือให้มีความสุขดีกว่า พอโพสต์ไปเท่านั้นแหละ ก็มีคนเข้ามาแซะมาด่านะครับ เจอชาวเน็ตเนี่ยสวนหมัดหนักทักแรงจนหน้าสั่นว่า ก็ต้องพูดแบบนั้นแหละเพราะผัวเก่าเขาไม่เอาแล้วทำไงได้ <laughs> ตลกเนาะ ตลกบริโภค เนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีมารยาทนะครับ ไม่มีมารยาทมากๆเลยทำอย่างนี้ไม่ได้ อย่างน้อยพื้นที่ที่คุณต้องมีให้เขาคือความปรารถนาดีเจตนาดีและพลังบวกเท่านั้น นะครับเราสามารถที่จะพูดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในทิศทางเดียวกันว่าถ้าเขาไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือเขาไม่ได้ไปปล้นฆ่าหรือทำอะไรไม่ดีนะครับ ก็อย่าไปว่าเขาเปลี่ยนการว่าการด่าเขาเป็นการส่งกำลังใจให้กันดีกว่าแอดดิวพูดเนี่ยไม่ได้โลกสวยนะแต่อยากให้ทุกคนรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณไม่ต้องไปว่าเขาขนาดนั้นก็ได้ นะ คนมันสำนึกผิดไม่ทัน ว่าเขาแรงคุณก็แรงเพราะว่าสมองคุณคิดแต่เรื่องชั่วๆคิดแต่เรื่องอะไรที่มันไม่ดีคุณรักศิลปินของคุณคุณก็ไปอยู่ศิลปินของคุณไม่ต้องมาข้ามเส้นว่าคนอื่นในพื้นที่ของเขา ระวังจะโดนฟ้องนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า มันก็จะมี คนประเภทแบบเนี้ยเยอะมากๆเยอะจริงๆ จะมาบอกว่า คนอิจฉาหรือเปล่า คืออิจฉาอะไรก่อน นางก็ใช้ชีวิตแบบนางนะครับแพรวๆเขาก็มีชีวิตมีครอบครัวมีลูก ชีวิตต้องดำเนินต่อไปใครจะประจมปากอยู่กับแฟนเก่าที่เลิกลากันไปแล้ว บิ๊กเนี่ยคือแฟนเก่า คือคนที่เลิกลากันไปแล้วจะว่าเป็นคนอื่นไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงดูบุตรในความเป็นพ่อคน ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ คอมเมนต์เนี่ยบางคนที่เข้ามาเม้นแรงๆอะเนาะเป็นอะไรก่อน ยังจะเกลียดเขาไม่เลิกอีกถ้าเกลียดก็คือไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องมาสนใจกันไม่ต้องมาอ่านข่าวหรือฟัง อะไรที่เกี่ยวกับแพรวๆ คนอ่านข่าวมีเยอะนะแต่บางคนอ่านแล้วเสี้ยมก็มีอ่านให้เขาทะเลาะกันเวลาจะอ่านข่าวเวลาจะเล่าข่าวเหมือนแอดดิวเนี่ยคือเราไม่ได้เข้าข้างใครแต่เราพยายามเป็นกลางและเรามองเหตุและผล นะครับ ไม่มีผู้วิเศษครับคุณไม่ต้องไปหาใครมาพูดโอ้ยพูดเก่งสู้คนนี้ไม่ได้คนนี้พูดเก่งกว่าคนนี้เชื่อดีกว่าไปฟังคนนู้นอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าคำพูดสวยหรูบางคนเนี่ยยังเชื่อไม่ได้เท่ากับการสัมผัสและการพูดเรื่องของศิลปินมานานมากๆแอดดิวพูดมาข้ามปีแล้วบอกเลยว่าสงสารแพรวๆแต่จะบอกยังไงให้เข้าใจล่ะเพราะว่าเราอวตารเนี่ยมันไม่ชอบสิ่งที่แอดพูด มันชอบทำลายศิลปินที่มันไม่ชอบโดยการทำตัวเป็นการเพาะเชื้อแล้วก็กระจายกันออกไปเปิดเปิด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 เปิดเปิดอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาแสงนะครับจากตัวศิลปินเนี่ย เอามาโพสต์เอามาว่า จริงไม่จริงมันมั่วไปหมดนะมันมั่วไปหมดเลยอะครับดราม่าได้ทุกวันนะฮะ ไม่รู้จะดราม่าไปถึงไหนนะเขาก็บอกถูกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าเสียเวลา อย่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาเลยอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบเกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำ การที่เคยเป็นสามีภรรยาซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็เป็นภาพที่สวยงามข้อดีก็มีข้อเสียก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติแอดดิวก็ยังมีเลยนะครับทุกคนย่อมมีข้อดีข้อเสียและขาวดำเป็นเรื่องธรรมชาติ นะ คุณจะด่าคุณจะว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยแอดดิวเห็นละ แม่งไม่มีใครชมเลยอะทำไมอะ ชมเขาหน่อยไม่ได้หรอ ยอมรับความเป็นจริง ว่าเขาเก่งว่าเขาบริหารและทำไมเขาถึงอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะใจของเขามันเข้มแข็งเพราะว่าเขาไม่สนใจพวกสื่อ บ้านๆสื่อ ต่ำทรามที่จะเข้ามาคุกคามเขาโดยที่เขาเนี่ยตั้งใจที่จะทำมาหากินแล้วก็สู้ไปกับครอบครัวของเขา ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังด้วยทำอะไรคิดหน่อยนะครับแพรวพราวก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นศิลปินหมอลำเราควรสนับสนุนสำหรับคนที่ชอบเนาะก็สนับสนุนแล้วก็ enjoy กันไป แต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยแอดดิวแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบแพรวพราวคุณก็แค่ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะ แล้วถ้าเกิดคุณเปิดใจอยากจะกลับมาดูแพรวพราวคุณดูหน้าเวทีคุณดูการแสดงของเขาเขาจะมีสติมากกว่าเก่าเยอะ มากๆเพราะอะไร เพราะคอมเมนต์ที่มันเป็นลบเนี่ยมันจะเป็นการสอนให้เขาเนี่ยอดทนมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้นคุณไม่สังเกตเหรอทำไมแพรวพราวถึงมีภูมิต้านทาน เพราะเขาโดนด่าเยอะ เพราะเขาโดนคนอื่นแซะเรื่องไม่จริง โดนนินทาโดนว่าร้าย บางคนบอกเลยว่าถ้าเป็นคนอื่นนะอาจจะฆ่าตัวตายหรืออาจจะอยู่ไม่ได้ แต่ทำไมเธอคนนี้ถึงยืนผงาดเป็นนางพญาและไม่สนใจใครถ่ายรูปลงรัวๆรูปคู่กับซันแล้วก็โชว์สวยๆแบบสง่างามดุจนางพญาที่ไม่สนหาไม่สนอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเธอคือที่หนึ่งเธอคือเบอร์หนึ่งและเธอกำลังกลับมา เธอกลับมาแล้วนะครับ เธอมาทวงบัลลังก์ราชินีหมอลำซิ่งอันดับหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องตกใจกับคำพูดแอดนะ ไม่ต้องตกใจ เพราะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ กับผู้หญิงที่สามารถร้องเพลงที่ไม่มีใครเทียบเสียงได้ หมายความว่าไม่ใช่ว่าคนอื่นร้องเพลงไม่เพราะ แต่แพรวๆเขาร้องเป็นสไตล์ของตัวเอง พอร้องเป็นสไตล์ของตัวเองเอามึงก็เรื่องมากอีกหาว่าเขาแบบเสียงสูงร้องเสียงไม่ดี แล้วคุณจะเอายังไงกับเขา ตัวคุณเองต่างหากที่มีปัญหากับหูของคุณเนี่ย คุณเอาหูของคุณเนี่ยไปฟังอย่างอื่น ไปฟังเรื่องอื่นนะครับ ไม่ต้องมาฟังเรื่องของแพรวๆไม่ต้องมาฟังเรื่องต่างๆใด ๆ ที่เขากระทำบนเวทีอ่ะไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องการอะไรก็แล้วแต่คนไม่ชอบอ่ะเอาง่ายๆคิดได้ง่ายนะครับ แต่งตัวก็ไม่ดีเสื้อผ้าใส่ก็ไม่สวย หุ่นก็ไม่ดีร้องก็ไม่ดีเพี้ยนเพี้ยนเสียงสูง อะไรอย่างเงี้ย ลามปามว่าเขาลามไปถึงซันอีก วงดนตรี backdrop ทุกอย่างแย่ไปหมด เวทีทำไมเล็กจัง คนทำไมน้อยจังอ่ะก็มึงถ่ายตอนที่คนน้อยอ่ะ มึงไม่ได้ถ่ายตอนที่คนเยอะนี่ มันก็น้อยสิครับ นะ เออคือไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วอ่ะเออต้องเข้าใจว่าบางทีมันก็เบื่อเหมือนกัน ที่จะมาพูดให้พวกอวตารเนี่ยเข้าใจ และแอดดิวจะบอกตรงนี้เลยว่ามันไม่เข้าใจง่ายๆหรอก เพราะมันอะใช้ชีวิตของมันแบบหลบๆซ่อนๆเหมือนตัวเชื้อไวรัสนะครับ มันก็จะแบบเข้าๆออกๆเงี้ยนะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจนะครับแล้วพราวก็ยังยืนหยัดความเป็นราชินีหมอลำแล้วก็ การโพสต์อะไรสักอย่างเนี่ย มันก็มีผลเนาะถ้าเกิดไปโพสต์สะกิดใจพวกมันเนี่ย พวกมันก็จะย้อนกลับเลยอย่างเช่นตัวอย่าง อย่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาทำเวลาที่ มีค่าเนี่ยให้มีความสุขนะครับ ก็คอมเมนต์ตอบว่าก็ต้องพูดแบบนั้นแหละ เพราะผัวเก่าเขาไม่เอาแล้วทำไงได้ก็ตามที่พูดเลยนะเออผัวเก่าไม่เอาแล้วแล้วเมียเก่าเอาผัวไหมล่ะ คิดได้ง่าย นะครับเมียเก่าเขาเอาไหมล่ะเขาเทิดทูนเขา ทำให้ สามีเก่าต้องกลับมาอยู่ใน เนื้อมือของเขาไหม ก็ไม่กลับก็ไม่ไป เออมันก็ไม่มีใครถูกใครผิด เพราะว่าต่างคนต่างก็มีอีโก้ ต่างคนต่างก็ร่ำรวยมีเงินมีทองมีลูกน้อง มีบริวารนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องดึงเกม ไม่ต้องดราม่า ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดนะครับ โอเคนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ